ในโลกของการทำ SEO นะครับ จะดีกว่าไหมถ้าเรารู้จักการปรับโครงสร้างเว็บไซต์ การทำ SEO เนี่ยก็คือการทำให้อันดับเว็บของเราดีขึ้นนะครับ โดยที่ในหลักสูตรของเราจะเป็น shortcut ที่สุดนะครับ rank จะค่อยๆ increase ขึ้นมานะครับ และนี่เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรจากผู้เรียน เป็นยังไงบ้างครับ
ได้ความรู้เยอะครับ ได้ความรู้เยอะ เพราะว่าบางทีมันมีอะไรที่เรียกว่าเป็นเส้นผมบังภูเขามากๆ สิ่งที่สำคัญมากๆ แต่พอเราไม่รู้อ่ะมันทำให้มันแบบเส้นผมมันบังภูเขาจริงๆอ่ะทำให้แบบแทนที่เราจะไปอยู่ในที่ที่มันอยู่ได้ง่ายคนอื่น ทั้งที่คู่แข่งก็ไม่มีคู่แข่งคู่แข่งก็น้อย แต่กลายเป็นว่าเราไม่รู้อ่ะเราเลยเขาเรียกว่าอะไรคอมพิวเตอร์มันหาเราไม่เจอคำศัพท์มันหาเราไม่เจอ มันไม่รู้ว่าเว็บเราสำคัญตรงไหน SEO เราไม่มี SEO มันเหมือนไม่มีใครหาเราเจอ เพราะว่า Google หาเราไม่เจอ พอ Google หาเราไม่เจอ
แล้วครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สั้นแต่แน่น สั้นมาก เร็วมาก แต่ว่าแน่นมาก สนุกมาก แล้วก็ผมว่าเป็นไม่กี่ชั่วโมงที่ผมคิดว่ามันจะเปลี่ยนธุรกิจไปเลยฮะเปลี่ยนธุรกิจไปเลย ให้คนเห็นมากขึ้น เข้าใจมากขึ้น เราก็มีโอกาสมากขึ้นเนี่ยครับ
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ดีเลย